สรุปประเด็นข่าวสารนะครับประจำช่วงเช้าวันที่ 17 เดือนกุมภาพันธ์ของเรานะครับนักทุนครับข่าวในช่วงของวันเสาร์ที่ผ่านมาผมเองก็ได้ติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับคุณผู้ชมครับก็พบว่าเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องราวของตลาดเขาเรียกว่าสงครามนะครับแหมขออภัยครับเมื่อกี้นี้แวะไปดูพอร์ตก็เลยพูดผิดที่นี่มาดูครับมีอะไรน่าสนใจบ้าง ในช่วงเสาร์ที่ผ่านมาครับประเด็นที่มีความร้อนแรงมากที่สุดเลยคงจะหนีไม่พ้นกับเรื่องราวของการเจรจากันระหว่างรัสเซียกับสหรัฐอเมริกาครับเกี่ยวกับข้อตกลงการหยุดยิงใน สมรภูมิรัสเซียยูเครน ตัวนี้ถามว่าแล้วมันมีประเด็นอะไรกับทองหรือเปล่าคุณครับตัวนี้นะครับนักลงทุนจะสังเกตว่าราคาทองคำของเราเปิดมาเนี่ยขยับปรับตัวขึ้นก่อนนะแล้วก็มีการปรับตัวย่อลงแต่ท้ายที่สุดแล้วก็ขยับปรับตัวสูงขึ้นกว่าเดิมซึ่งในความเป็นจริงแล้วประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นลบกับราคาทองคำนะครับแต่ถามว่าทำไมถึงยังไม่ได้เป็นลบแบบทันทีนั่นก็เป็นเพราะว่าตัวข่าวดังกล่าวได้มีการเล่นกันมาอย่างต่อเนื่องครับนักทุนครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยครับเราเลยถือว่าเป็นประเด็นแบบต่อเนื่องไม่ได้เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ตลาดที่เพิ่งมาเกิดขึ้นในวันเสาร์อาทิตย์ถ้ามันมาเกิดขึ้นในวันเสาร์อาทิตย์และตลาดไม่ได้รับรู้มาก่อนเลยอันนี้อาจจะน่ากลัวครับเพราะว่ามีโอกาสจะส่งผลทำให้ราคาทองคำเปิด gap ลงทันทีเลย แต่แน่นอนครับไม่ใช่ว่าพอเราเห็นตลาดเปิดมาแล้วราคาทองคำเกิดมีการฟื้นตัวนะและทองจะไม่ลงต่อ ตัวประเด็นดังกล่าวตรงนี้เราถือว่ามีความเสี่ยงอย่างหนึ่งนะครับนักทุนที่อาจจะเป็นลบกับราคาทองคำในอนาคตได้ สถานการณ์ล่าสุดแล้วคืออะไรสถานการณ์ล่าสุดนั้นคือการที่ ตัวแทนของทั้งสองประเทศตอนนี้เดินทางไปถึงซาอุดิอาระเบียตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาแล้วนะครับและก็กำลังวางแผนจัดแนวทางกันว่าจะให้ผู้นำของเราไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์หรือว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน จะมาประชุมจะมาเจรจากันเบื้องต้นที่ ซาอุดิอาระเบียออกมาในรูปแบบไหนกันดีนี่คือสิ่งที่ตัวแทนของทั้งสองกำลังทำอยู่ในขณะนี้ครับ ทีนี้หลายๆคนฟังแบบนี้เอ๊ะมันก็ดูแล้วก็น่าจะเป็นลบกับราคาทองนะคุณจริงอยู่ครับแต่สิ่งที่มันอาจจะเข้ามานะครับสร้างแรงสนับสนุนให้กับราคาทองคำได้คืออะไรคือตัวนี้ครับ คือการที่ผู้นำของทางฝั่งยูเครนได้ออกมากล่าวเลยนะครับว่าตัวเขาเองนั้นเนี่ยจะไม่ยอมรับนะครับข้อตกลงหรือว่าเงื่อนไขใดๆก็ตามแต่ที่เกิดขึ้นจากทางฝั่งของสหรัฐอเมริกากับทางฝั่งรัสเซียเพราะว่านี่มันคือสมรภูมิของเราครับ เราอยู่ในสมรภูมิเรารบกันระหว่างรัสเซียกับยูเครนแต่อเมริกากลับไปทำการเจรจากับทางฝั่งของรัสเซียซึ่งแน่นอนครับว่าทางอเมริกานั้นเราอาจจะไม่ได้ใช้คำพูดว่าเป็นการเจรจาเราอาจจะใช้เป็นคำพูดในลักษณะทำนองประมาณว่าปูแนวทางเฉยๆ ถ้าคุยกับทางฝั่งของรัสเซียและเหมือนกับจะรู้เรื่องแล้วก็อาจจะทำการเชื้อเชิญนะครับทางฝั่งของยูเครนเข้ามาทำการเจรจาข้อตกลงสันติภาพด้วย นี่คือสิ่งที่เป็นอยู่ณตอนนี้ครับแต่แน่นอนแล้วนะครับ ว่าทางฝั่งของยูเครนอาจจะไม่ค่อยพึงพอใจเท่าไหร่ และไม่ใช่แค่ยูเครนครับคุณผู้ชมครับใครอีกนี่เลยครับ ปัจจุบันนี้หากว่านักทุนยังไม่ทราบต้องบอกเลยว่าทางฝั่งของสหภาพยุโรปหรือว่า EU โดยเฉพาะประเทศฝรั่งเศสถึงขั้นแบบว่าจัดการประชุมด่วนฉุกเฉินเลยนะครับ หลังจากที่ได้ทราบข่าวว่าลุงทรัมป์จะไปประชุมจะไปพบปะกันกับลุงปูตินที่ซาอุดิอาระเบียเพื่อหาแนวทางการยุติสงครามอ้าวแล้วผมเป็นใครครับผม EU นะครับผมสหภาพยุโรปอยู่ตรงนี้ สงครามที่เกิดขึ้น มันใกล้เคียงกับบริเวณบ้านเรามากๆ พื้นที่ติดต่อกันกับทางฝั่งของสหภาพยุโรปแต่คุณทำไมถึงไปเจรจากันทั้งสองไม่ได้มีการเชื้อเชิญเราไปด้วย เรียบร้อยเลยครับตอนนี้ก็เลยเกิดเป็นปัญหากัน นะครับจนถึงขั้นประธานาธิบดีอิบราฮิม มาครองของทางฝรั่งเศสครับได้ออกมากล่าวเลยนะครับนักทุนว่าแนวโน้มในอนาคตนะครับไม่แน่นะฮะอาจจะดึงทางฝั่งของยูเครนเนี่ยเข้ามาอยู่ในนาโต้ก็เป็นได้เหมือนกันครับ และก็ต้องจับตาดูกันต่อไปครับเพราะดูแล้วหลังๆนี่ความสัมพันธ์เขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะระหว่างฝรั่งเศสกับทางสหรัฐอเมริกาครับ ตัวนี้รายงานล่าสุดครับ4ชั่วโมงครับเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องกัน หลังจากที่มีแนวโน้มว่าผู้นำของทั้งสองประเทศจะมีการวางแนวทางเพื่อยุติสงครามในรัสเซียยูเครน ก็มีการรายงานข่าวด่วนออกมาบอกว่าทรัมป์กล่าวว่าปูตินนั้นอยากที่จะจบสงครามแบบเร็วๆเร็วที่สุดเร็วๆนี้เลย แต่ก็แน่นอนแล้วครับคุณผู้ชมครับเมื่อมีประเด็นแบบนี้มาเมื่อประมาณตอนตี 4ของบ้านเราราคาทองคำก็ไม่ได้มีการปรับตัวลงแต่อย่างใด แล้วอันนี้คือตกลงมันหมายความว่าไงคุณครับมันจะเป็นลบหรือว่ามันจะเป็นบวกกับราคาทอง คือเป็นลบเนี่ยก็ควรจะเป็นลบไปนานแล้วนะครับไม่ควรจะมีแท่งเทียนนะครับที่ดีดกลับขึ้นมานะครับประมาณ 1,400 จุดแบบนี้ ถามต่อว่าแสดงว่าเรื่องนี้เนี่ยต่อไปถ้าตลาดมีข่าวประเด็นเกี่ยวกับการเจรจากันระหว่างสหรัฐอเมริกากับรัสเซียทองคำจะไม่ร่วงแล้วใช่ไหม ต้องบอกว่าอาจจะยังก่อนนักทุนครับเพราะอะไร ประเด็นอะไรจะทำให้ทองคำร่วงได้มันจะเป็นประเด็นที่ว่าอเมริกาคุยกับรัสเซียเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วและก็จะทำการเชื้อเชิญยูเครนให้เข้ามานะครับสรุปและก็ให้แนวทางในเรื่องของการรักษาสันติภาพถ้าเป็นแบบนี้จริงๆนะครับอันนี้จะเริ่มเป็นลบกับราคาทองคำทันทีเลยนะครับดังนั้นขาบายเมื่อได้ยินข่าวตัวนี้ไปแล้วอย่าประมาทเพราะที่ผมกำลังจะแจ้งก็คือว่ามันยังไม่จบครับ เสาร์อาทิตย์เราแค่ทราบแนวทางว่าเดี๋ยวจะมีการพบปะกันของสองผู้นำก่อนจะถึงสิ้นเดือนนี้ และมีเวลาบอกหรือยังคุณครับว่าเขาจะประชุมเขาจะเจรจากันวันไหนยังไม่มีครับ แต่เบื้องต้นทางด้านของรอยเตอร์เนี่ยรายงานบอกเอาไว้ว่าก่อนสิ้นเดือนครับ จับตาดูกันต่อไปนะครับนักทุน แล้วอีกสมรภูมิหนึ่งเป็นยังไงคุณครับอิสราเอลกับทางฝั่งของฮามาสเห็นบอกว่ามีตัวแทนจากอเมริกาเนี่ยเดินทางไปที่ ประเทศอิสราเอลด้วยเช่นเดียวกัน สถานการณ์ล่าสุดก็ต้องบอกว่ายังเฉยๆนะครับยังทรงๆอยู่นะฮะแต่ข่าวความคืบหน้าล่าสุดก็คือทางอเมริกาเนี่ยได้ทำการส่งขีปนาวุธนะครับลูกใหญ่มากๆเลยถึงทางฝั่งของ อิสราเอลเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนักลงทุนครับมาดูตามภาพนี้เลยครับนี่เห็นไหมฮะ Netanyahu confirms นะครับ receiving 1,800 นะครับลูกเลยที่เป็นขีปนาวุธ 1,800 ลูก ขนาดความจุ 2,000 ปอนด์ที่ชื่อว่า Mark 84 ซึ่งได้รับการสนับสนุนโดยสหรัฐอเมริกาครับ แต่นี่เดินทางถึงทางฝั่งของอิสราเอลเป็นที่เรียบร้อยแล้วสถานการณ์สงครามอาจจะยังไม่ได้มีอะไรบานปลายอาจจะยังไม่ได้มีการยิงกันอย่างชัดเจนแต่การที่อิสราเอลมีการสะสมนะครับอาวุธยุทโธปกรณ์เพิ่มเติมเนี่ยมันก็เป็นการสะท้อนให้กับเราได้เห็นเหมือนกันครับว่า สถานการณ์ในตะวันออกกลางนั้นพร้อมที่จะกลับมาคุกรุ่นได้ทุกเมื่อนี่ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับเพราะถ้าหากว่ากลับมายิงกันอีกเมื่อไหร่แล้วก็ มันจะสามารถหนุนให้กับราคาทองคำของเราได้ทันทีทันใดเลยครับ ดังนั้นที่คุณกำลังจะบอกก็คือว่าทองฟื้นขึ้นมาตอนเช้านี่เป็นการฟื้นตามเทคนิคอย่างนั้นน่ะเหรอใช่ครับนักลงทุนครับการที่ราคาทองคำฟื้นขึ้นมาตอนเช้าได้เป็นการฟื้นตัวตามหลักของเทคนิคธรรมดาไม่ได้มีข่าวใหม่ที่มีนัยสำคัญแต่อย่างใดซึ่งเราดูจากการเคลื่อนไหวของดัชนีในตลาดหุ้นได้นะครับผมประมาณนี้เลยมาดูการเคลื่อนไหวของดอลลาร์กันสักนิดหนึ่งครับดอลลาร์ปรับตัวย่อลงมานะครับยิว10 ปียังทรงตัวอยู่กับที่เป็นการสะท้อนให้เห็นเลยนะครับว่าปัจจัยที่หนุนทองคำอยู่ณตอนนี้ส่วนหนึ่งก็เกิดจากดอลลาร์ด้วยเช่นเดียวกันเดี๋ยวต้องมาดูว่าดอลลาร์จะลงต่อหรือเปล่านะครับผมนี่คือการสรุปข่าวเช้าของเราทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณครับ